สวัสดีครับผมหลังจากคลิปที่แล้วก็เป็น หลวงปู่ทิมปี66นะครับตรงนี้ก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะปี66เหมือนกันครับเป็นรุ่นปลดหนี้99หลวงปู่โต๊ะนะครับจากวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะจังหวัดราชบุรีตัวนี้ก็ <coughs> นี่แหละฮะเป็นพระปิดตาเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามันคืออะไร ผมก็จำไม่ได้เป็นเนื้อเกสรหลังพิเศษหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นหลังพิเศษนี่ก็เป็นตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ ตะกรุดเงิน ลองลงกล้องดูก่อน <coughs> พอดีเจ็บคอนะครับพอดีไปงานศพคุณตามานะฮะ อากาศเปลี่ยนไปเยอะนี่ฮะ <coughs> อึ๊บเห็นไหมเอ่ยเห็นละโอเคตะกรุด นี่นะเป็นตะกรุดเนาะ เดี๋ยวให้ชมด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าก็จะเป็น พระปิดตานะครับอันนี้เป็นเนื้อเกสรหลังพิเศษหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะมีมวลสาร เห็นเขาว่ามีมวลสารของรุ่นแรกๆอยู่นะครับ ก็ดูตามผิวเหรียญตามเนื้อองค์พระได้เลยครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นโค้ดต่อด้านล่างเป็นรลม162นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่เขียนเนี่ยคือเนื้อเกสรหลังพิเศษหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่คือขี้ปิ้นนะครับ เห็นเขาว่า1กล่องมีน้อยมากนะ1กล่องมีน้อยมาก ที่เป็นรูปหลวงปู่โต๊ะ <coughs> นี่นะครับผม กล่องต่อไปก็เป็นปิดตาเหมือนกัน เดี๋ยวผมเก็บพระก่อน กล่องต่อไปก็เป็นปิดตาเหมือนกันนะครับเป็นของสถาบันรับรองพระนะครับก็คือสามารถเอาไปออกที่สถาบันได้เลยก็ ถ้ามีก็ลองเก็บดูนะครับเก็บไว้ถือไว้ นี่จะเป็นเนื้อใบลานก้นครกพิเศษหน้าฝังหยกนะครับ องค์นี้ครับ นี่ฮะหยกแท้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเอากล้องนี้ดีกว่า ขออภัยฮะ นี่ครับผม นี่เป็นเนื้อหยกมีหยกด้วยนะครับ นี่เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่ครับผมลองดูที่นิ้วที่ตัวองค์พระนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวผมแกะออกมาดูก่อน ด้านหลังน่าจะเป็นหลังยันนะครับถ้าผมจำไม่ผิด <coughs> ใช่ครับเป็นหลังยัน นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะ น่าจะเขียนว่าถ้ำสิงโตทองนะครับ ก็หลังยันเลย นี่ฮะ เป็นชอยอนะครับ โค้ดเลขเบิ้ลนะครับ66นะฮะนี่66 66 99เหมือนกัน นี่ครับ รับชมกันได้ นี่เป็นหยกแท้นะครับ บางคนจะแกะแต่หยกเอาไปขายไม่ได้นะ <laughs> เก็บไปทั้งพระทั้งหยกเลยนะครับ นี่ฮะ ใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง <coughs> ID Line Facebook อะไรไว้ด้านล่างให้นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ของหลวงปู่โต๊ะผมจะมีแค่2องค์นะครับ ที่เป็นพระใหม่เนาะ ก็จะมีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะครับ นี่เป็นหลังหลวงปู่โต๊ะ อันนี้เป็นหน้าฝังหยกนะครับ โอเค คลิปวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ